สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่หยงตุ้ย ค่ะ ตอนนี้ก็คือเรานั่งแก๊ปนะคะ เราจะเดินทางไปหา ยูทูบเบอร์ชื่อดังในไทยนะคะ มาดูกัน อ่า จะเป็นใครนะ นั่งแก๊ปแล้วก็จะไปต่อรถตู้อีกทีค่ะ ตอนนี้ก็เรานั่งจากแบริ่งนะคะ จะมาที่ไหนนะ สายใต้ใหม่นะคะ โอเค เดินทางไปพร้อมกันนะคะ คนคนนั้นคือใครเนาะ ตื่นเต้น ตอนนี้เราก็ถึงสายใต้ใหม่แล้วนะคะนี่ เรามาอยู่กันที่นี่นะคะ มาซื้อ ตั๋ว ที่จะนั่งรถตู้ไปนครปฐมนะคะนครปฐม โอเคค่ะ เมื่อกี้เราเข้าผิดนะคะ เราคิดว่าเขาขายข้างในไม่ใช่ ต้องเดินมาทางนี้ ก่อนนี้นี่เป็นที่พัก
ไม่ใช่ครับ ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
เราต้องดูข้างหน้าดีกว่า เดี๋ยวเดินดูก่อนไหม เดินดูก่อนจะรอ
นี่ไงสายเก้าเก้าเจ็ดไงนครปฐมไง
ไหน นี่นี่ไงเนาะเออ
ได้เจอแล้วแต่เอากระเป๋าไว้นี่ก่อนก็ได้
เฮ้ยโทรศัพท์ก่อน โอเคเจอแล้วตรงนี้นะคะ เราจะซื้อแป๊บนึง เจอได้อยู่
เราไปซื้อคนเดียวไหม
ซื้อตั๋ว ซื้อตั๋ว
ต้องไปงานต่อไปนะคะ
อ๋อได้ครับ
ค่ะ
เรารับเป็นเงินสดนะ
ค่ารถ
ครับผมได้
ค่ะ
คนละเท่าไหร่ครับพี่
คนละห้าสิบบาทจ้า
ร้อยห้าสิบบาท
งั้นก็ต้องรอคันต่อไปใช่ไหมครับ
จ่ายไป
ใช่ค่ะถ้าตามเวลารถจะออกจากสายใต้เก่าตอนเที่ยงครึ่งนะ
ครับผม
มาถึงนี่สิบห้านาทีรถมานะคะ
ตอนเที่ยงครึ่ง
ครับผมครับ
โอเค ตอนนี้เราซื้อตั๋วคนละห้าสิบบาทนะคะจะเดินทางไปนครปฐมค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกี้เราเดินเข้าไปข้างในนี้ เราคิดว่าเขาขายข้างในนี้ไม่ใช่แล้วเราต้องเดินอ้อมมาฝั่งนี้นะคะมันจะมีรถตู้ไปที่อื่นเยอะแยะมากมายเนาะ เราก็เลือกที่จะมาซื้อที่เก้าเก้าเจ็ด ได้แล้วเหรอโอเค ห้าสิบบาทเดินทางกี่ชั่วโมง เขาเขียนไว้ไหมเดินทางกี่ชั่วโมงแต่ไม่เขียนเราต้อง อ่ารอรถก่อนประมาณเที่ยงครึ่งค่ะตอนนี้เรา เอ่อเรารอก่อนเนาะประมาณตอนเที่ยงนะคะเรามาถึงที่นี่
ประมาณหนึ่งโมงนั่นแหละเพราะว่าเที่ยงครึ่งเขาจะออกสายใต้
อ่าอ่า การเดินทางไปนครปฐมแบบไม่รู้อะไรเลยข้อมูลไม่ค่อยมีนะคะถามถามมาเอา
เคยมา
เคยมาอยู่เหรอ
พี่เคยมาข้างในไง
ฮะ
เคยมาข้างในไง
มาข้างในมาทำอะไร
เอาก็ไปหาดใหญ่ตอน
หาดใหญ่เหรอว้าวโอ้ไปเที่ยวหาถึงหาดใหญ่เลยนะพี่หนูตุ้ยอ่ะ โอเคนะคะ ซื้อตั๋วเป็นที่เรียบร้อยค่ะกำลังเดี๋ยวจะออกเดินทางกันแล้วค่ะ ตอนนี้รถมาแล้วนะคะข้างในนี้ก็จะมีแบบ ที่ขายของเยอะแยะเราสามารถแบบมานั่งรอรถแล้วก็กินอะไรได้นี่มีเซเว่นด้วย แต่ว่าเราต้องรีบแล้วแหละเดี๋ยวเขาไม่รอเราตกรถเด้อตกลงเด้อ โอเคโอเค วิ่ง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  มาแล้ว โอ้โหถ้ารีบนี่อะไรก็ตก ไอ้เบ้
น้องคะพี่ขอบัตรคิวหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ ฮะ ก็มาไงใส่ท้องอะ ของฉันมีอยู่ เดินทางกันค่ะเดี๋ยวนะคะ เฮ้ยเหนื่อยเลยวิ่ง
ใช่ค่ะ
ไป
รถมีตลอดทั้งวันค่ะคันละสิบห้าถึงยี่สิบนาทีค่ะถ้าตอนบ่ายค่ะละครึ่งชั่วโมงค่ะ
การเดินทางจะเริ่มขึ้นประมาณเที่ยงครึ่งพอดีนะคะแล้วเราก็คือเรารีบมาก อันนี้ก็คือครั้งแรกเนาะมันก็แบบจะรีบๆแบบเออรีบไปคนเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่ารีบจริงแหละถ้ามีครั้งต่อไปเราจะพร้อมกว่านี้ ครั้งนี้ยังไม่แบบ ยังรีบๆอยู่เนาะ กำลังออกเดินทางค่ะเดี๋ยวเจอกันที่นครปฐมนะคะ เราถึงนครปฐมแล้วนะ แล้วอีกอย่างคือเราเดินทางมาประมาณหนึ่งชั่วโมงอะเพราะว่าแวะส่งเอ่อ คนด้วยเนาะก็มาถึงท่ารถเรียบร้อยค่ะตอนนี้ก็รอพี่เขามารับนะคะ แต่ว่าพี่เขาไม่รู้จะมาทางนี้หรือว่าทางนี้ไม่รู้นะคะก็รอพี่เขามารับ นี่อยู่กันที่ท่ารถ อยู่ตรงที่สะพาน นี้เลยนะคะนี่ เพราะว่าที่นี่มันไม่มีที่จอดรถนะคะพี่เขาจะมาทางไหนไม่รู้ต้องรอดูก่อน กว่าจะเดินทางมาได้นะคะนครปฐมยากเย็นอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ยากหรอกเราหลงเองอะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ยและแล้วใครมารับเรานะ เดี๋ยวเราสวัสดีพี่เขาก่อนนะคะพอมาเห็นหน้าพี่เขาเราตื่นเต้นจนลืมทุกอย่าง <laughs> ลืมลืมอะไรลืมคำพูด <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกับพี่อเน่นะคะ
ครับ ยินดีต้อนรับสู่นครปฐมมาเป็น
นี่ ใครเอ่ย
หลานชาย
ราชาย
เป็นไง
สวัสดีค่ะรู้จักกันได้ยังน้อง
น้องฟิง น้องฟริง
น้อง ฟริงอ่าฟริงฟริง
เล่นเสียงดูแล้ว นาคำยอด
ค่ะ คำยอด
นาคำยอด
เธอ
ชื่อชื่อไทยใหญ่ค่ะ
อ๋อคำยอดนะคะ
คือไทยใหญ่อ๋อ
ค่ะก็ตอนนี้พี่อเน่พาเรามาที่ไหนเอ่ย
องค์พระปฐมเจดีย์ครับเดี๋ยวจะพาไปไหว้พระร่วง
โอ
เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครปฐมถ้าใครได้ไปได้มาก็คือจะต้องมาทุกครั้งเพราะว่าเอ่อส่วนใหญ่แล้วก็คือเขาจะรู้ว่าที่นี่คือ
้ อ๋อ
เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นทั้งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนที่เอ่ออยู่ที่นี่แล้วก็พุทธ
อ่า
ศาสนิกชนทั่วๆไปเลย
ค่ะค่ะ
นะ
ถ้าเราแบบว่าเขียนเข้าไปว่านครปฐมมีที่ไหนบ้างอะไรที่แบบชื่อเสียงมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยต้องออกที่นี่มาก่อนเลยที่นี่มาก่อนเลยนะคะแล้วก็อยู่ที่เจดีย์นี้นะคะ
เนี่ยก็คือ ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพาขึ้นไปไหว้พระร่วง
อ้าวค่ะเดี๋ยวค่ะเดินทางไปกับพี่เน่ค่ะแล้วก็ พี่พี่หรือเปล่าจะเรียกว่าพี่เนาะ
นี่
พริ้งนะคะ
น่าจะพี่
ไม่ใช่พี่เลยนะ โอ้นี่จะมีงานเหรอคะเนี่ย
สวดมนต์อะไรอย่างนี้แหละ
สวดมนต์อ๋อตอนเย็นอย่างนี้ป่ะคะ อ๋อ ลองนะ นี่ค่ะ อยู่กับพี่เขาเราเป็นเด็กไปเลย <laughs> ตัวสูงมาก
ไปแหยง ไอ้ตัวรถเอาทิ้งก็ได้ เอาทิ้งก็ได้ตัวรถนี่
ค้างของ
ก็มี
กันนะคะ
มาอันหนึ่ง
ครบไหม
ไม่ครบเทียน เหลือเทียน เหลือเทียนแบบนี้
เหมือนเนาะ ไปกัน
เอาตังค์เก็บไว้ในกระเป๋าด้วยเออ
มีบ้าน นี่แหละเป็นมงคลที่สุด คนเราเกิดมา
<laughs>
เป็นบุญบารมีที่ท่านผู้มีบุญยังได้บุญบารมีมากที่สุด นะถวายหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อ ฉันยังไม่มีนมัสการหลวงพ่อพระโมทนาแล้วได้ผมประสบความสำเร็จมีที่มีกิจการ ได้สร้างบ้านสร้างเจดีย์ได้รับรู้ว่าท่านได้มา รับรองได้ใจบุญที่ดินสำคัญที่สุดที่ดิน นะคนเราเกิดมานะปรารถนาอยู่สามอย่างท่านผู้ใจบุญ อย่างแรกครอบครัวมีความสุข อย่างที่สองสุขภาพแข็งแรง อย่างที่สามทำการค้าก็ร่ำรวยคนเรานะก็มีเงินมากมาย แต่สุขภาพไม่แข็งแรงนะโอ้หาหมอบ่อยๆเงินมันก็หมดท่านผู้มีบุญ นะพระพุทธมเจดีย์ ได้โปรดประทานพร ลูกศิษย์ที่มาขอพรหลวงพ่อ แล้วก็มีโอกาสตั้งทุนถวายหลวงพ่อ ให้ลูกศิษย์ที่ตั้งทุนก็ถวายหลวงพ่อเงินทองในบ้านขอให้เจริญงอกงามขึ้นมาทุกปีทุกปี เปลี่ยนมานะเขียนผิดหมดเอามานะก็เปลี่ยนใหม่พอเปลี่ยนใหม่แล้วก็ตั้งใจเขียนหน่อย
อิ่มบุญมากเลยนะคะ
รถแผ่นดวงนี่เอา
เข้ามาในด้านหลังของพระร่วง โรจนารีนะครับ ในฐานก็จะมี พระบรมสรีรางคารของ รัชกาลที่หกนะถ้าจำไม่ผิด จะให้น้องๆไหว้พระก่อนนะครับ นี่ครับ
รอบๆก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ รอบๆเจดีย์ก็มีเหมือนกันทุกที่เลยนะคะ ก็
ใช่ครับ
นี่นะคะ
ตอนแรกคิดว่าเป็นภาคอ่าอีสานเนี่ยเป็น
อ๋อคนละที่กันนะครับ
ใช่ครับเห็นเห็นแบบ
ใช่คิดว่าที่เนี่ยเป็นอีสาน
เป็นภาคอีสาน
ใช่
เออเห็นบ่อยนะ
ค่ะ พี่มาบ่อยไหมคะเนี่ยที่เนี่ย
อันนี้ต้น ก็ วันสำคัญอย่างเช่นวันพระอะไรเงี้ยแล้วก็วันลอยกระทงวันงานประจำปี
อ๋อ ค่ะ
คนจะเยอะขายของที่เกือบสิบวันอะ
อ๋อ ค่ะ
จะอลังการมากไม่หลับไม่นอนคือเดินทั้งคืนละคนนะ
ค่ะโอ้
จริงๆบัวฟองต้องอยู่
อยู่ถึงใช่ไหมคะ
กลางคืนจะสวยมากค่ะไฟจะติด
เออไฟจะเต็มเลยแล้วก็เต็มแบบ
รอบองค์ค่ะ
อ๋อ
ปกติบัวฟองจะเห็นองค์เลยใช่ไหมก็คือถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเป็นแบบกลางคืนที่เนี่ยคือเป็นวันงานคือเต็มไฟเต็มเดี๋ยวเดินรอบในได้ด้วย
อ๋อ ข้างในอะค่ะ
อันนี้ต้น เออเดี๋ยวพี่พาเราไปก็เดินได้รอบนอกก็เดินได้เดี๋ยวพาไปเดินรอบใน
ข้างในก็เดินได้
ค่ะ
อันนี้จะเป็นต้นไม้ของรัชกาลที่สิบที่ทรงปลูกไว้ต้นจันทร์
ต้นจันทร์
อืม
มันมีดอกไหมคะเนี่ย
ยังจ้ะตอนนี้ยังจ้ะ
อ๋อ มันมีดอกดอกอยู่เนาะดอกเนี้ย
เป็นต้นจ้ะเดี๋ยวพาเข้าไปข้างในดีกว่าข้างในก็จะอีก
ต้น
อย่างหนึ่งคืออันนี้คือเรามาบูชาพระแล้วก็ข้างนอกก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าด้านในก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเขาจะมาเวียนเทียนด้านในถ้า
ค่ะ
วันพระอะไรอะไรเนี่ยคนจะเต็มเลย
อ๋อ
จะเป็นสามชั้น
ข้างในข้างในเจดีย์ใช่ไหม
ยังไม่
คิดว่าถอดรองเท้า
ไม่ต้องไม่ต้อง
คือจะถอดรองเท้า
พระองค์ศักดิ์สิทธิ์
สวยมากเลย
ใช่ จริงๆเอ่อ ด้านในเนี่ยเรียกว่าอะไรอ่ะ บูรณะแล้วจริงๆจะเป็นองค์อยู่ข้างในเลยอันนี้คือจะทำครอบครอบครอบมา
อ๋อ
น่าจะมีสี่ชั้นได้มั้งใช่แต่
ใช่
โอ้สวยมาก
ก่อนมันเป็นแบบอันเล็ก
ใช่
แต่ว่าไม่มีข้างในนี่เขาไม่ให้เข้าเนาะ
อืมพระรูป
ไม่ไม่ให้เข้าเขาจะมีช่วงอ่าที่เขาไปบูรณะหรือว่ามีอะไรเงี้ยเขาถึงคนนั้นถึงได้เข้าไง
อ๋อ
พี่ก็ยังไม่เคยเข้าแต่ว่าพี่เคยเห็นเขาปีนตอนที่เขาเอามาทำ ทำความสะอาดหรือซ่อมแซมตรงกระเบื้องรอบเนี่ยโอ้โหขึ้นไปสูงมาก
ค่ะ
ได้ก็ถ่ายรูปลงมาโอ้โหสูงมาก
ชั่วโมงเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ มีวันงานเขาต้องไปติดไฟอยู่แล้วไง
ค่ะ แต่ว่าปกตินี่เสาร์อาทิตย์แบบนี้เขามาทำบุญเยอะไหมคะ
มาทุกวันครับส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์คนมาเยอะเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยองค์ศักดิ์สิทธิ์คือองค์เนี้ยนะ ที่เนี่ยองค์จริงคือเนี้ย มันจะมีป้ายบอกอยู่ เออเนี่ยเนี่ยมันมาดูเนี่ยรูปด้านในมันจะมีให้ดูเนี่ยภาพวาดที่ว่าที่อยู่ใน
อ๋อข้างในนี้ใช่ไหมคะ
นะแล้วก็จะมี ใช่จริงๆจะเป็นองค์ปางด้านในอ่ะปางแล้วก็จะมีครอบอีกสองชั้น
มีแบบนี้เลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
น่าจะสามชั้นมั้งน้องฟิกแต่องค์ด้านในจริงๆแท้ๆจะเป็นด้านในอะถ้าเกิดเข้าไปดู
สองชั้น
ในจะเป็นพวกภาพวาดตามปาก เอาสัตว์
เดี๋ยวต้องเอากระเป๋าลงอีก <laughs>
มา
เข้าไปเลยนะ
เดี๋ยวค่อยเอากระเป๋าลงก็ได้
อืม เดี๋ยวค่อยเอาลงก็ได้ดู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 ทางด้วย โอ้โหข้างในสะอาดมากเลยอะ
จ่ายค่าห้องไง
เนาะ
เราเมื่อกี้ห้องพัก
เอาที่จ่ายพี่
ไม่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  ไม่ไม่เรา
ไม่รู้
สี่ร้อยห้าสิบไม่เจ็ดร้อยสามสิบไม่เป็นไรไม่ไม่เยอะ
จริงใจพี่เนี่ย
ไม่เป็นไร ได้ จอม
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะพักกันที่นี่นะคะเดี๋ยวก็จะเดินทางเที่ยวต่อแต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าที่ไหน
ห้องอยู่ชั้นสี่ เจ็ดโมงเย็น
อ่ะขึ้นไปดูห้องแล้วกันนะ ทางนี้ไม่มีทางนี้
เลย
โอ้ <laughs> มันรู้สึกว่า เออ อุ้ยจิ้งจก
อะไร
<laughs> จิ้งจก
เป็นยังไงอะ
เออ ว้าวเตียง เตียงคู่นี่แหละ
หรือว่าเลย
เชิญค่ะหรูมากเลยอะ
มารับอีกทีตอนหกโมงถึงหนึ่งทุ่ม
ใช่ใช่
โอเคค่ะ
พักผ่อนเพราะว่าเดินทางมาไกลแล้วก็เผื่อจะล้างหน้าล้างตาหรือว่าจะแบบแต่งตัวไปเที่ยวใหม่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะไปหาอะไรกิน
ใช่
ค่ะ
อีกนิดหน่อยแล้วก็ ไปดูบรรยากาศตอนเย็นๆว่าที่นี่อะไรแต่คนเยอะอยู่ที่นี่เขาไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอนนะครับเขาเข้าเทคเขาขับเข้าบาร์อะไรต่อ
ตีสองก็มีของกินค่ะ
แต่แต่แต่พี่แต่พี่จะไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่เย็นปั๊บพี่จะต้องทำวัดนั่งสวดมนต์ตั้งสมาธิ
อ่า
เออ
พี่อย่าตะกุกตะกักดิดิ
อย่าไปกดกัน
เออเออมาได้เออนะ
ค่ะ ก็นี่ดูบัวฟองไม่ค่อยเป็นตัวเองเลยนะมาอยู่กับพี่อันเน่อะ
อ้าวทำไมอ่ะทำไมทำไม
เหมือนนิ่งๆอ่ะนิ่งๆอ่ะ
เออ
ใช่
อ่าไม่ไม่นิ่งอ่ะพี่ดูแล้วไม่นิ่งอ่ะ
ไม่นิ่งเหรออ่ะค่ะก็เคยเจอพี่เขาครั้งหนึ่งนะคะก็
ครับ
อืมก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษไงพอนี่คือครั้งที่สองนะตอนนั้นพี่เขาไปที่บ้านเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนั้นบุฟงยังพูดแบบ
แต่ตัวน้อยๆเลยยัง
เจอ
ตัว
พูด
น้อยใช่
ไม่ค่อยเป็นยังแบบ
น้อย
อะไรถามอะไร
เป็นเด็กกันอยู่นะ
ๆไม่กล้าพูด
ก็แบบ พี่ก็แซวน้องตามคอนเทนต์นะนะ
ค่ะ
อันนั้นคือยังเป็นเด็กอันนี้เป็นสาวแล้วไม่กล้าแซวมาก มากับแฟน
มากับแม่เลยพี่ชาย
ไม่ใช่
รู้แล้วแกพูดเล่นไงเออ
พี่เขาจะกลับเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีเนาะอ่าโอเคค่ะ
ครับ ตอนเย็นแต่พี่มารับไปกินข้าวเนาะ
ค่ะโอเคค่ะ
ครับผม
ไปแล้วนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ไปแล้ว
เต็มคู่เนาะไม่ต้องแย่งผ้าห่มกันแล้ว <laughs> ที่ห้องแย่งผ้าห่มเออ
เตียงเดียว
เออไม่ใช่
เขาเรียกเตียงเดียวไง
คู่แบบนี้ไม่ใช่
คู่กันเออใช่
ก็บอกว่าคู่แบบนี้เนี่ยไม่ต้องแย่งผ้าห่มกันแล้วขนาดนอนที่ห้องแย่งผ้าห่มโดนเออ ทะเลาะกันแล้วค่ะแย่งผ้าห่มเพราะว่าพี่หลงตี้ชอบเปิดแอร์เย็นๆนะว่าคงหนาวนะคะก็นี่ ห้องก็คือโอเคมากเลยเตียงนุ่มนุ่มดีแต่พี่อันนี้เขาต้อนรับเราอย่างดีมากเลยอะเกรงใจพี่เขามากเลยนะคะนี่ก็ เอ่อต้อนรับเราด้วยห้อง ที่แบบว่าหรูมากๆสำหรับน้องฟอง อุ้ย
ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวหยุดห้ามพูด <laughs> ให้เปิดแล้วโอเค นี่อันนี้ห้องน้ำอ่างล้างหน้า นี่ที่อาบน้ำเป็น อย่างที่เราอยากทำมากเลยเนาะตอนที่แอนสร้างบ้านอ่ะอยากมีแบบนี้กระจกแบบนี้แล้วก็อาบแต่ว่าพื้นที่มันแคบนิดนึงห้อง โอเคนะสะอาดสะอ้านมากเลย โอ้ได้เห็นบรรยากาศข้างนอกด้วยนะคะ ภาพบรรยากาศตอนนี้เปิดได้ละ ดูสิ พี่อันนั้นที่นั่นอ่ะเหมือนอันนั้นมากเลยอ่ะเหมือนบ้านนั้น
ว่านคงกลางไง
เออเนาะหมู่บ้านอะไรเงี้ย เหมือนกันหมดเลยอ่ะเหมือนที่แม่สายอ่ะที่พี่หอมอยู่อ่ะแต่ว่าอันนั้นใหญ่มาก ค่ะเห็นถนนด้วย ค่ะก็วันนี้ วันนี้มาเที่ยวหาพี่อันเน่นะคะเอ่อยูทูบเบอร์ชื่อดังที่เรามาหาก็คือพี่อันเน่เองเนาะ ต่อหน้าพี่เขานี่น้องลืมหมดเลยทุกอย่างจะพูดอะไรลืมเหมือนคนที่แบบ เออ จะพูดอะไรเนี่ยแบบ เออเออไปเลยอะ <laughs> ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็ถึงห้องแล้วเนาะเดี๋ยวจะไปไหนกันต่อก็รอติดตามชม อี พี หน้านะคะเดินทางกันสองคนมานครปฐมก็คือเออดูแบบว่า ไม่ค่อยแบบถนัดหรือว่าไม่ค่อยแบบเออ เก่งหรือยังไงเออไม่เป็นนะคะ
ใช่
ยังไม่ค่อยแบบคุ้นชินไงเนาะไม่เคยมาอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็ยากด้วย ที่จะมาถึงนี่ได้นะคะก็สำหรับ อี พี นี้นะคะก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนจบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องด้วยนะคะเพื่อที่จะให้กำลังใจน้องฟง มีกำลังใจทำคลิปต่อ <laughs> บ๊ายบายค่ะ นอนแล้ว